สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมาทำปูผัดน้ำพริกเผานะคะ ทำง่ายๆ ทำทานเองที่บ้านได้เลยค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีปู เป็นปูทะเลนะคะ ยายใช้ปูทะเลตัวเล็กวันนี้ค่ะ สองตัวค่ะ ก็มาดูส่วนผสม มีกระเทียมสับนะคะ มีซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ก็มีใบขึ้นช่ายหรือต้นหอมก็ได้ค่ะ พริกเหลืองหรือพริกแดงก็ได้ค่ะ หอมใหญ่ค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ เรามาผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันไป เปิดไฟขึ้นนิดๆนะคะ ก็เอากระเทียมลงไปผัดเลย เทคนิคของเรานะคะ เจียวกระเทียมให้มันเหลืองก่อนนะคะ แล้วค่อยผัดเนาะ เพราะว่ากระเทียมจะได้หอม ได้แล้วค่ะ เราก็จะใส่น้ำซุปหรือน้ำเปล่าเลยก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ปูสองตัวเราก็จะใช้ประมาณนี้ ใส่น้ำเปล่าไป
ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่ไปเลยสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ช้อนหนึ่ง น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะเลย ผงปรุงรสค่ะ ก็น้ำพริกเผาค่ะ อีกทีนะคะ แค่นี้ค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ นะคะ
ให้น้ำพริกเผาละเอียดดีก่อนนะคะ ให้ให้แตกดี แล้วก็ค่อยใส่ปู ปูไปเลย ก็จะอบไป ก็จะอบไปค่ะ หลัง หลังจากอบมาประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็เช็คดูว่าปูสุกหรือยัง อ่า อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ไปเลย ใส่พริกเลย ค่ะ แล้วก็คน แล้วก็อบไปอีก ห้าวินาที จ้า ประมาณห้าวินาทีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักผล ค่ะก็ใช้ได้แล้วค่ะ กินมากกินมากเลย แล้วเราจะไปจัดลงจานกันค่ะ นี่ก็ได้แล้วค่ะ ปูผัดน้ำพริกเผาของยายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ